ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้านะเจ้าค่ะนะคะ แล้วก็กราบสวัสดี ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ได้มา เรียกว่าแลกเปลี่ยน พูดคุยให้ข้อคิดนะคะ วันนี้คงจะไม่เป็นการสาธยายธรรมนะคะ แต่เป็นการ ให้ข้อคิดข้อปฏิบัติในการ ปฏิบัติยังไงให้มีความสุขความเจริญนะคะ เป็นมงคลแก่ชีวิตของพวกเราของตัวเราเอง ของครอบครัวแล้วก็สังคมที่เราอาศัยอยู่นะคะ ในวันนี้นะคะก็จะมา ให้ ข้อคิดในการปฏิบัติในเรื่องของ มงคลชีวิต 38 ประการนะคะ เคยได้ยินทุกท่านคงจะเคยได้ยินแล้วก็เคยทราบมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ สามารถเอาไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อให้เกิดความสงบสุขแก่ตัวเราเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ มงคล 38 นะคะ ก็คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรานะคะ มีความสงบสุขและก็เจริญนะคะ รุ่งเรืองนะคะ เป็นการยึดถือปฏิบัติตนเองตามคันลอง ธรรมนะคะ มี 38 ประการด้วยกันนะคะ ก็คือข้อที่ 1 การไม่คบคนพาลค่ะ ภาษาบาลีก็คืออเสวนาจพาลานังนะคะ ความหมายก็คือไม่คบผู้ที่ชักจูงไปในทางที่ผิดและโง่เขลาเบาปัญญา เพราะมีแต่จะทำให้ชีวิตเสื่อม นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เราต้องไม่คบคนพาล ถ้าเราคบคนพาลเป็นยังไงคะ ชักชวนเราไปในทางที่ไม่ดี ก็คือจบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็คือไม่คบคนพาลนะคะ ข้อที่2คือคบบัณฑิตค่ะ บัณฑิตานันจะเสวนา หมายถึงคบคนที่มีความรู้นะคะ มีความคิดที่ดี ปฏิบัติตนที่ดี เพื่อจะได้รับการชี้แนะแต่ละเรื่องอันเป็นมงคล หน้าที่นี้นะคะ พวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ และที่ฟังอยู่ทาง ออกอากาศนะคะ ก็ถือว่าเป็นบัณฑิตกันทุกคนนะคะ เพราะว่าเรามีธรรมะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใครมาคบเราเนี่ย เราก็คือเราบัณฑิตสามารถที่จะ นำพาหรือว่าให้ข้อคิดแก่คนที่คบเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นจง ภูมิใจนะคะ เราทุกคนเป็นบัณฑิตนะคะ ข้อที่3นะคะ บูชาบุคคลที่ควรบูชานะคะ บูชาจะปูชนียานัง หมายถึงการเชิดชูผู้ประพฤติดีและผู้มีพระคุณนะคะ เป็นการลดทิฏฐิของตนไม่สัก การบูชาในสิ่งที่ไม่เป็นมงคลนะคะ ใครบ้างล่ะคะที่เราควรบูชาคะ คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ ที่อยู่ใกล้ตัวเราผู้มีพระคุณนะคะ อันนี้เราก็ควรบูชานะคะ ข้อที่4นะคะ การอยู่ในถิ่นฐานอันสมควรนะคะ ปฏิรูปเทสวาโสจะนะคะ การพาตนเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี แวดล้อมไปด้วยบัณฑิตทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ พวกเราทุกคนนั้นได้นำพาตนเองมาอยู่ในถิ่นฐานอันสมควรกันแล้วทุกๆท่านนะคะ ข้อ5ค่ะ เคยทำบุญมาก่อน บุพเพจะกะตปุญญตา หมายถึงฝึกชำระล้างจิตใจนะคะ สั่งสมอานิสงส์ความดีความสุขทุกประการ กระทำส่งผลต่อปัจจุบันและอนาคตนะคะ ข้อที่6ค่ะ การตั้งตนชอบ อัตตสัมมาปณิธิจะ หมายถึงการวางตนนะคะ อันนี้ต้องขออภัยพูด <laughs> เพิ่งเคยออกอากาศครั้งแรกก็อาจจะมีติดขัดบ้างนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยถ้าหากว่าพูด ไม่ชัดพูด ไม่อันนี้นะคะ ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ การตั้งตนชอบก็คือการวางตนอย่างเหมาะสมในการดำรงชีพและการประกอบสัมมาอาชีพนะคะ อาชีพนั้นก็ต้องเป็นอาชีพที่เป็นยังไงคะ สุจริตนะคะ ไม่คดโกงนะคะ เป็นอาชีพอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ ที่เราทำแล้วเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ตนเองและผู้อื่น ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ ดีที่เป็นสัมมาอาชีพนะคะ ข้อ7ค่ะ ความเป็นพหูสูตนะคะ พาหูสัจจันจะหมายถึงเป็นผู้ที่สดับรับฟังมาก มีความรู้มีปัญญาในการคิดแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างถูกวิธี ก็คือ ใช้ปัญญานะคะในการแก้ปัญหาไม่ใช้อารมณ์นะคะ มีสติใช่ไหมคะ เมื่อเรามีสติมันก็จะมีปัญญาในการที่จะคิดแก้ไขปัญหานะคะ อันนี้ก็คือการเป็น พหูสูตนะคะ การรอบรู้ในศิลปะค่ะ ข้อที่8 สิปปัญจะ หมายถึงมีความรู้ในการใช้เครื่องมือปฏิบัติการงานต่างๆ สามารถประกอบอาชีพได้ชีวิตไม่อับจนนะคะ ข้อที่9 การมีวินัยที่ดี วินโยจะสุสิกขิโต หมายถึงการปฏิบัติตนตามระเบียบกฎเกณฑ์ของสังคมไม่สร้างความเดือดร้อนแก่ ผู้อื่นนะคะ ข้อ10ค่ะ การกล่าววาจาอันเป็นสุภาษิต สุภาษิตาจยาวาจา ก็คือการพูดดีไม่พูดเหลวไหลเปล่งวาจาอันเป็นมงคลทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ข้อ11ค่ะ การบำรุงบิดามารดานะคะ มาตาปิตุอุปัฏฐานัง การเลี้ยงดูบิดามารดากล่าวยกย่องสรรเสริญผู้มีพระคุณเป็นมงคลชีวิตทำให้เจริญก้าวหน้านะคะ ข้อที่12ค่ะ การสงเคราะห์บุตร ปุตตะสังคโห หมายถึงการเลี้ยงดูบุตรให้ได้รับการอบรมสั่งสอนที่ดี ได้รับการศึกษาบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ ข้อที่ 13 ค่ะ การสงเคราะห์ภรรยา ทารสังคโห หมายถึงการเลี้ยงดูภรรยาให้ดี กล่าวยกย่อง ไม่ดูหมิ่น สร้างความมั่นคงให้แก่ครอบครัว ไม่นอกใจไม่ทำให้ภรรยา คิดมากนะคะ อันนี้นะคะ มีความซื่อสัตย์ต่อภรรยานั่นเองนะคะ ข้อที่ 14 ค่ะ การทำงานไม่ค้างค้าง อนากุลาจากกัมมันตา หมายถึงทำงานทั้งทางโลกและทางธรรมให้สำเร็จสมบูรณ์ ไม่เห็นแก่ตัวและประโยชน์ส่วนตนนะคะ ข้อที่ 15 ค่ะ การให้ทาน ทานันจะ คือการฝึกจิตให้เป็นผู้มีความเสียสละ ลดความเห็นแก่ตัว ไม่ทุจริตในสิ่งของที่ไม่ชอบธรรมทั้งหลายนะคะ ข้อที่ 16 ค่ะ การประพฤติธรรม ธรรมจริยาจะ หมายถึงการปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ยกระดับจิตให้สูงด้วยศีลและธรรมะนะคะ ข้อที่ 17 ค่ะ การสงเคราะห์ญาติ ญาตกานันจะสังคโห หมายถึงให้ความช่วยเหลือญาติพี่น้องตามกำลังสงเคราะห์ญาติเมื่อเดือดร้อนนะคะ ข้อที่ 18 ค่ะ การทำงานที่ไม่มีโทษ อนวชานิกัมมานิ หมายถึงการทำงานหาเลี้ยงตนโดยเป็นงานที่ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดประเพณี ไม่ อยู่ในศีลธรรมอันดีด้วยนะคะ ข้อที่ 19 ค่ะ การละเว้นจากบาป อารตีวิรตีปาปา หมายถึงบาปคือสิ่งที่ไม่ดีไม่เป็นมงคล ทำแล้วรู้สึกไม่สบายใจ สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น อันนี้นะคะ เราก็งดเว้นนะคะ ข้อที่ 20 ค่ะ สำรวมจากการดื่มน้ำเมา มัชฌปานาจะสัญญโม หมายถึงดื่มของมึนเมาแล้วไม่สามารถควบคุมตนได้ ย่อมนำมาซึ่งการเสียทรัพย์ เสียสติสัมปชัญญะนะคะ ข้อที่ 21 ค่ะ การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย อัปปมาโทจะธัมเมสุ เป็นผู้มีสติพร้อม ไม่ประมาท ไม่หุนหันพลันแล่น ปฏิบัติตนในทางที่ไม่ดีนะคะ ข้อที่ 22 การมีความเคารพ คารโวจะ คือการให้ความเคารพในบุคคลที่ควรแก่การเคารพทั้งต่อหน้าและลับหลัง ผู้คนก็จะสรรเสริญนะคะ ข้อที่ 23 ค่ะ การมีความถ่อมตน นิวาโตจะมีมารยาทสงบเสงี่ยม ไม่หยิ่งผยองตน จะทำให้ไม่เสียคนและไม่เสียมิตรนะคะ ข้อที่ 24 ค่ะ การมีความสันโดษ สันตุฏฐีจะ หมายถึงพึงพอใจในสิ่งที่ตนมีไม่น้อยเนื้อต่ำใจ ยินดีตามกำลังทรัพย์ของตนค่ะ ข้อที่ 25 การมีความกตัญญู กตัญญูตา หมายถึงเป็นผู้รู้คุณ รู้จักตอบแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณ และผู้มีเมตตาในยามเดือดร้อนนะคะ ข้อที่ 26 ค่ะ การฟังธรรมตามกาล กาเลนะธัมมัสสวนัง เมื่อมีโอกาสให้ฟังธรรมนะคะ ฟังธรรมะคิดทบทวนถึงประโยชน์แห่งหลักธรรม แล้วนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ข้อที่ 27 ค่ะ การมีความอดทน ขันตีจะเป็นผู้มีความอดทนต่อความยากลำบาก อดทนต่อกิเลส ความโลภทั้งหลายนะคะ การเป็นผู้ว่าง่ายข้อที่ 28 นะคะ โสวจัสสะ เป็นคนที่ว่าง่าย ว่านอนสอนง่าย ไม่ทำตัวกลบเกลื่อนความผิดของตน พร้อมที่จะปรับปรุง แก้ไขตนเองอยู่เสมอนะคะ ข้อที่ 29 ค่ะ การได้เห็นสมณะ สมณานันจะทัศนัง หมายถึงสำหรับผู้ที่อยู่ในสมณเพศ ต้องเป็นผู้ที่สงบกายวาจาใจนะคะ ข้อที่ 30 การสนทนาธรรมตามกาล กาเลนะธรรมสากัจฉา คือการแลกเปลี่ยนสาระความรู้กับผู้อื่น พูดจาไม่โอ้อวดนะคะ และมีความรู้จริงในสิ่งที่พูดด้วยนะคะ ข้อที่ 31 ค่ะ การบำเพ็ญตบะนะคะ ตโปจะตปะนะคะ หมายถึงการฝึกปฏิบัติให้กิเลสหมดไป สำรวมกายใจไม่ยึดติดในสัมผัสภายใน ภายนอกเกินไปนะคะ พวกเรามานี้ก็ถือเป็นการบำเพ็ญตบะนะคะ <laughs> นะคะ ข้อ 32 นะคะ การประพฤติพรหมจรรย์นะคะ พรหมจริยันจะ คือผู้บวชให้ละเว้นจากการเสพเมถุน ส่วนฆราวาสให้ยึดหลักปฏิบัติโดยการให้ทาน ช่วยเหลือผู้อื่นตามสมควร และรักษาศีลใช่ไหมคะ พวกเราในที่นี้ก็มีศีล5นะคะ ศีล8ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะคะ ข้อที่ 33 ค่ะ การเห็นอริยสัจ อริยสัจจานะทัศนะ หมายถึงความเห็นความจริงอันประเสริฐ4ประการ คือเห็นอริยสัจ4อันเป็นมูลเหตุแห่งการเกิดทุกข์ และวิธีทำให้ทุกข์หมดไปนะคะ ซึ่งพวกเราในหน้าที่นี้ที่มารวมตัวกันอยู่หน้าที่นี้นะคะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็น ผู้ที่ต้องการหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะ ซึ่งเราก็ถือได้ว่าอยู่ใน มงคลข้อนี้ด้วยโดยสมบูรณ์กันทุกท่านนะคะ ข้อที่ 34 ค่ะ การทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน นิพพานะจะ นิพพานะสัจจิ ขออภัยนะคะ นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ หมายถึงการปฏิบัติตนใช้หลักธรรมดับทุกข์และความไม่สบายใจและลึกถึงคุณแห่งพระนิพพานนะคะ การมีข้อที่ 35 การมีจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม พุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยสะนะกัมปตะ ก็คือการฝึกจิตใจตนไม่หลงในลาภยศและการสรรเสริญเยินยอนะคะ พวกเราก็รู้ว่าโลกธรรม8เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะคะ ข้อนี้ก็ คือเราไม่หวั่นไหวในโลกธรรมนั่นเองนะคะ ข้อที่ 36 ค่ะ การมีจิตไม่เศร้าโศก อโศกัง คือการพลัดพรากเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต เราใช้ปัญญาพิจารณาความเศร้าและอารมณ์ ความอาลัยอาวรณ์ ซึ่งการพลัดพรากนั้นก็มีทั้งการพลัดพรากทั้งจาก การจากเป็นและจากตายนะคะ อันนี้เราก็ต้อง มีความ สำรวมระวังพิจารณาในข้อนี้เมื่อมีการพลัดพรากเกิดขึ้น ในชีวิตของเรา เราก็จะสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็ทำใจได้วางใจได้นะคะ ข้อที่ 37 ค่ะ การมีจิต ปราศจากกิเลสวิราชัง คือการปฏิบัติตนที่ห่างไกลจากกิเลสและสิ่งที่ทำให้จิตเศร้าหมอง นะคะ ก็คือการฝึกธรรมะนี่ก็เป็นการ ฝึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิใช่ไหมคะ การสวดมนต์ การภาวนาวิปัสสนาหรือแม้แต่การที่เราฝึกอยู่ทุกวันนี้ ก็เพื่อที่จะทำให้ กิเลสของเราลดน้อยลงนั่นเองนะคะ ข้อที่ 38 ค่ะ การมีจิตเกษมเขมัง หมายถึงการรักษาไว้ซึ่งสภาพที่มีจิตใจเป็นสุข ละแล้วซึ่งกิเลสไม่ยินดีในวัตถุ ในภพในอวิชชาทั้งหลายนะคะ นี่ก็ครบ 38 ข้อนะคะ เป็นมงคลของชีวิตเป็นหลักปฏิบัติที่เรียบง่าย ซึ่งอยู่ใน 38 ข้อนี้ก็มีหลักธรรม ข้อปฏิบัติด้วยเช่นกันนะคะ นี่เป็นหลักธรรมคำสั่งสอนนะคะ เราสามารถปฏิบัติตามหลักการอันนี้เป็นมงคลของชีวิตนะคะ ซึ่ง จะเห็นว่าทั้ง 38 ข้อนั้นมีประโยชน์ทั้งต่อตนเอง ต่อครอบครัวนะคะ และก็ต่อสังคมที่เราอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนมีมงคล 38 ชีวิต ขออภัย ถ้าทุกคนมีมงคล 38 ประการนะคะ สังคมเราก็จะสงบสุขมากเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ให้รักษาความดีนี้ต่อไป เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ การมีมงคล 38 ประการนี้มันทำให้เรานั้นเป็นยังไงคะ เข้าถึงธรรมได้ง่ายใช่ไหมคะ เพราะว่ามันก็ รวมหลักธรรมอยู่ในนี้ด้วย ก็ขออำนวยอวยพรนะคะ ในโอกาสนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านนะคะ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ เจริญในธรรม ทั้งทางโลกทางธรรมนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังทุกประการ ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสุขอันแท้จริง มิตรไมตรีอันแท้จริง ขอท่านจงหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง อนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุ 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 อนุโมทนามิ